สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่เกม Far Cry 6 นะครับ อยู่กับผม BADZNEW คนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเอาปืนลูกซองไฟนะครับฮูมิโรด้านะครับ ก็ก่อนอื่นเลยให้มาแผนที่ไว้ที่นี่นะครับ ปะภาคารบุนสโต เอสเต้นะครับ ลูกซองนี้เป็นลูกซองที่ใช้เริ่มต้นในการเล่นเกมได้ดีมากๆนะครับ มันจะเป็นลูกซองแบบ จะเกี่ยวอันนู้นดิ นะ เป็นนะครับ ตรงนี้มันต้องใช้แท็กกระดิ่งนิดหน่อย เพราะว่ามันอยู่บนสุดนู่นเลยนะเป็นนะปลด เฮียตะขอ นะเพื่อนๆทุกคนผมก็ยังใหม่อยู่นะแต่ว่าอยากแชร์ นะ มันต้องยังไงของมันวะ อ๋อต้องออกมายืนริมไม้แน่ๆเลยแต่ว่าไม้เมื่อกี้มันอยู่ไหนอะ ไอ้บัตรจบเอ้ย ยังไงก็เราก็ต้องขึ้นไปเอาให้ได้นะครับเรามาขนาดนี้แล้วเราจะไม่ยอมแพ้นะครับ นี่ไง เออ อ่ะ เออ เอาสไปสไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะหล่นลงไปไหมเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรเชือกอะไรมันบั๊กอะไรของมันอย่างงี้วะเอ้าเกม โธ่ ผมควรทำไงดีวะผมควรปลดล็อก ตก นะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆจะค้างคากันเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม้มันก็แบบจะหล่นไหมเนี่ยกู โอเค อันนี้แหละคงไม่พลาดแล้วนะ ฮึบ คราวนี้เราต้องกระโดด กระโดดไต โอเค ฮูมิโรด้าจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ นี่ไง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับจะเป็นบุญคุณต่อผมมากๆเลยนะครับ ส่วนปืนนี้ดียังไงผมให้ดูนะครับ จะแทนปืนอะไรดีวะ ปืนนี้นะปืนนี้มันไม่ค่อยชอบอ่ะ แต่ข้อเสียของปืน unique พวกนี้ลูกซองพิเศษเนี่ยมันเป็นของพิเศษนะครับมันรู้สึกว่ามันจะใส่แบบพวก scope หรือใส่อะไรเองไม่ได้นะเราก็ต้องทำใจตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะแรงมากๆเลยนะครับ ก็ยิงเป็นไฟนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกับ Far Cry 6 คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย